สวัสดีครับผมเมื่อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ เมื่อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทั้งหน้านี้นะครับก็มีด้วยกัน2รุ่น2คณาจารย์นะครับ ด้านซ้ายนะครับนะด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้ายนี่จะเป็นเหรียญรุ่น2หลวงปู่โชติธัมมธโรนะครับวัดป่าร้อยพระบาทนฤนาถนะครับบ้านเต่าไหอำเภอเพ็ญนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งในสายหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ เหรียญสภาพที่สวยค่อนข้างหายากนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2522นะครับมีด้วยกันทั้งสิ้นอยู่2พิมพ์นะครับคือพิมพ์รูปไข่นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับแล้วก็พิมพ์กลมนะครับ ถือไม้เท้าซ้ายนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ในสายเขาจะเรียกว่าเหรียญไม้เท้าซ้ายเพราะว่าหลวงปู่ถือไม้เท้าด้านซ้ายครับปกติจะถือไม้เท้าด้านขวานะครับ แต่อันนี้ถือไม้เท้าด้านซ้ายนะครับ ก็เลยเรียกว่าเหรียญไม้เท้าซ้ายนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับเหรียญปี22นี่นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยม มากพอสมควรครับในสายหลวงพ่อพิบูลนะครับเหรียญหากันเป็นมาตรฐานนะครับ ค่านิยมก็อยู่ร้อยปลายถึงพันต้นนะครับ อยู่วันพันกว่าบาทนี่แหละพันเศษๆนี่แหละครับสำหรับเหรียญที่สวยนะครับ ตอนพีคๆนะครับเคยขึ้นไปแต่อยู่ 2,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญที่สวยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับแล้วก็ ในสายเขาจะฮู้กันดีนะครับเรื่องของ ประสบการณ์แล้วก็พิธีเสกอย่างต่างๆเขาจะซื้อกันดีนะครับแต่หลังๆมานี่ของมันหายากนะครับการหมุนเวียนหน่อยที่นี่ราคาก็เลยบ่ค่อยมาตรฐานนะครับ พอของบ่ค่อยหมุนเวียนนะครับราคามันก็เลย เกี่ยงกันนะครับเกี่ยงกันไปทาง ซื้อแล้วจักสิไปขายไผประมาณนั้นนะครับนะแต่ในสายนี่บอกตามตรงนะครับ 700-800 พันกว่าบาทแบบนี้นี่คุ้มไว้เลยนะครับนะเพราะว่าของหายากครับของหายากนะครับแต่คน ที่เขามาเล่นไม่ก็อาจจะยังบ่ทันฮู้ครับว่ามันเล่นกันจักบาทหยังก็อาจจะ ตกควายไปได้นะครับนะก็ในภาษาพานะตกควายคือแบบตกราคานะครับนะขายผิดราคานะครับพาเล่นแพงเขาขายถูกจังซี่นะเพิ่นว่าตกควายนะ ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เบิ่งกัน บ่มีเกนะครับบ่มีเกนะครับนะ เบิ่งหน้าตาของหลวงปู่ไว้ดีนะครับ อวบอิ่มนะแก้มตุยเลยนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ รายละเอียดคมชัดนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญล่มน้ำตาลนะครับนะ ด้านหลังคมสวยสมบูรณ์ครับ ถ้าผู้ใดมีแบบนี้นะครับแต่ผู้ใดมีอย่างที่กะ อยากปล่อยอยากหยังกะยินดีคือกันนะครับเด้อทักมาทางช่องเลยครับ สวยงามนะครับนี่สวยงามนะครับ เหรียญบ่มีเก้ครับเหรียญหาได้สบายใจเลือกแค่ว่าสวยกับบ่สวยเท่านั้นแหละนะครับนะ ถ้าสวยก็จะได้ราคาดีนะครับอย่างที่ผมก็แนะนำนะครับถ้าเก็บทั้งที่นะจะเก็บพระไว้ใส่เก็บไว้ห้อยจักองค์สององค์ขอเก็บสวยไปเลยครับ มือหนานะครับนะ อนาคตด้านหน้าราคาขึ้นราคาลงอย่างเฮาก็ สิได้มีโอกาสนะครับ มีกำไรนะครับถ้าเกิดว่าเก็บพระสวยถ้าเกิดว่าเก็บบ่สวยนี่ แห่งราคาแห่งตกลงไปเรื่อยๆนะครับตกเพราะว่าพระ ยังพระในบางรุ่นนะครับบ่ได้หายากจนเกินไปนะครับเพราะเฮาเก็บพระบ่สวยไว้ ในเมื่อของที่มันสวยอยู่เขายังเล่นกันอยู่นะครับมันบ่ได้หาของยากขนาดนั้นราคามันก็สิตกนะครับนะอันนี้ต้องแนะนำในวงการพระนะครับวงการ นักสะสมมือใหม่จะได้เก็บแบบถูกทางนะครับ ลักษณะนี้นะหลวงปู่โชติธัมมธาโรนะครับ ขอบตัดนี่ไม่ต้องเบิกหรอกนะมันก็ ยังบ่มีเกนะแต่ตัดมันก็ตัดเป็นไส้ๆนะครับ ให้เบิ่งเอาเบิ่งแล้วกันเนาะไหนๆมาเบิ่งแล้วก็เบิ่งกันครบนะครับ ตัดเป็นไส้ๆนะครับ คือตัดแล้วฉีกขาดออกไปละนะครับแบบนี้ อยู่ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ชม วัดป่าสามัคคีนะครับนะ หนองคายนะครับอันนี้เป็น เหรียญเสมารุ่นแรกเพิ่นนะครับอันนี้เป็นเนื้อ โลกธาตุนะครับนี่ เป็นเนื้อทองเหลืองโลกธาตุนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่999เหรียญเป็นการจัดสร้างภายในเองนะครับ เพื่อหาทุนทรัพย์นะไปสร้างโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับอยู่หนองคายเนาะ ให้กับชุมชนนะครับ จำนวนการจัดสร้างบ่หลายนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับหลวงปู่ชมนี่ สร้างของนี่บ่ค่อยหลายนะครับนะ ลูกศิษย์ลูกหาสร้างของให้หลวงปู่บ่ค่อยหลายนะครับแต่ หมายถึงว่าจำนวนบ่ค่อยหลายแต่สร้างหลายรุ่นนะครับนะ รุ่นละเล็กรุ่นละน้อยไปอย่างนี้นะครับบ่ได้สร้างหลายนะครับ สร้างไว้เพื่อกัน ไว้แจกญาติโยมแน่ไว้ออกทำบุญแน่ไว้หาเงินไปสมทบ สร้าง โรงพยาบาลสร้างโรงเรียนหม่องนั้นหม่องนี้แน่จังซี่นะครับ ไอ้โค้ดนะครับโค้ดตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะว่าตอกปืนๆบานๆแบบนี้นู่นแม่เนี่ยอันนี้คือโคดมันชำรุดนะครับ ถ้าโคดจริงๆโตจริงๆแรกๆเนี่ยมันก็สีคมๆเป็นเส้นปกติแหละครับ คือวันนี้ ได้ตอกผ้ากันตอกกันโคตรบานมันเลยครับโคตรชำรุดนะว่าไงโคตรชำรุดหมดแล้วครับก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็โคตรแท้เรียกว่าเป็นโคตรเกได้นะครับโคตรเป็นลักษณะนี้คือเหรียญจะค่อนข้างหนานะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะ เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกของหลวงปู่นะครับนี่ ค่อนข้างหนานะครับเหรียญจะหนาอันนี้เป็นเหรียญ เนื้อโลกธาตุนะครับ จะสร้างเพียง999เหรียญนะครับทองแดงกับ999เหรียญนะครับ ลักษณะนี้แหละนะครับ ค่อนข้างหายากอยู่ครับนะบางคนบ่ได้ฮู้นะครับค่อนข้างหายากอยู่บางคนบ่ได้ติดตามนะครับบ่ได้ติดตามผู้ชมจังซี่นะครับไปติดลางคนก็ไปติดตามแต่พระรุ่นยอดนิยมไปคนไปติดตามแต่พระกระแสเขาจังซี่นะครับนะพ่อพระแถวบ้านพ่อหยังก็บ่ฮู้ บอกไว้อีกทีนะครับว่าหลวงปู่ชมครับโอ้ยมันไกลมันหลายเนาะ สุดยอดเลยว่าไกล หลวงปู่ชมนะครับเป็นศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงปู่พิบูลนะครับที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ อยู่วัดสามัคคีหนองคายนะครับนะถ้าเฮา ขี่รถเข้าตัวเมืองเนาะขี่รถมาจากอุดรนะครับก็พอถึงสี่แยกเข้าตัวเมืองนะครับ ให้เลี้ยวขวานะครับออกไปทางศาลาแก้วกูนะครับ เลยวัดหลวงพ่อพระไสยไปน้อยนึงนะครับนะพยายามแนมซ้ายไว้ ป้ายทางเข้านะวัดจะป้ายน้อยๆครับบ่ได้ป้ายใหญ่นะครับ วัดหลวงปู่ติดถนนเลยนะครับนะติดถนนหลวงเลยนะครับพยายามแนมซ้ายไว้นะครับวัดหลวงปู่จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะครับถ้าบ่สังเกตจะบ่เห็นนะครับ อันนี้บอกกันนะครับนะให้ไป นำตามรอยครูบาอาจารย์นะครับอันนี้ผมกะ ตะกี้ เขากะมาให้นั่นอยู่ดิเขากะมาให้จองให้เซาอยู่ดิแต่ผมกะบ่ได้ใส่ใจกันนะครับ ทุกมื้อนี่ก็ไล่เก็บกันนะครับว่าของบ่ได้พอนะครับของหายากแล้วบ่ได้พอนะครับนะก็ราคายังอยู่หลักร้อยกลางๆครับบ่ได้แพงครับเป็นของดีที่หลวงปู่เสกเต็มนะครับเสกเต็มวาระเลยนะครับ คือของหยังกระสร้างที่ผ่านมือผู้ชมหลวงปู่จะเสกให้เต็มเลยนะครับนะบ่แม่นเสกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บด้วยครับเสกให้เต็มเลยนะครับ เหรียญก็ยังบ่ทันมีเกรดนะครับเหรียญยังบ่ทันมีเกรดนะครับ เฮาเบิ่งแค่ความหนาไว้ทุกเนื้อทุกรุ่นนะครับที่เป็นเสมารุ่นแรกนี่นะครับ เนื้อจะเหรียญจะค่อนข้างหนานะครับเนื้อจะมีความแตกต่างกันอยู่มีทั้งทองแดงล่ม มีทั้งทองแดงล่มมันปูผิวไฟ แล้วก็เนื้อโลกธาตุหรือเนื้อทองเหลืองแบบนี้แหละครับบางคนอาจจะเอิ้นฝาบาทกันแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ความ นิยมชมชอบอยากจะเอิ้นกันแบบใดนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับมาแนะนำของดีสู่พี่สู่น้องนะครับมาแนะนำของดีสู่ ผู้นิยมสะสมทั้ง รุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าแล้วก็คนที่กำลังเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลท้องถิ่นนะครับก็อยากจะแนะนำพระท้องถิ่นนี่แหละให้ได้รู้จักกันนะครับการเล่นหานะครับก็ยึดที่คนสองคนนะครับอยู่ที่การซื้อขายการที่ตกลงกันนะครับราคาที่ผมได้แจ้งไปบ่ได้เป็นข้อยุตินะครับบางคนอาจจะซื้อได้แพงบางคนอาจจะซื้อได้ถูกนะครับอยู่กับโอกาสและวาระต่างๆที่ได้ประสบพบเจอกันนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ